สวัสดีครับมาพบกัน episode ที่เจ็ดตอนที่สิบนะครับลัคนากรกฎนะครับสิบหกกรกฎาคมจนถึงประมาณสิบเจ็ดสิงหานะครับในช่วงดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นอะไรครับมาเป็นมหาจักรอยู่ในเรือน ลัคนานะครับอยู่ในเรือนลัคนาของคนลัคนากรกฎเลยพอเราใส่ลัคนาเข้าไปปุ๊บโอ้โหน่าจะดีเนาะ กรกฎน่าจะดีเนาะอาทิตย์ย้ายเข้าเป็นผู้นำใช่ป่ะเพราะอาทิตย์เป็นมหาจักรศุกร์ดีเป็นราชาโชคเงินเยอะเนาะพุธคือเรื่องของ การเจรจาค้าขาย เออพุธมนน้ำอาจจะท่วมป่ะเออได้ไหมใช่ป่ะที่เราบอกเนาะเราทำนายถูกเนาะพอน้ำมนเข้ามาปุ๊บพัทยารู้สึกน้ำท่วมภูเก็ตแล้วป่ะน้ำท่วมใช่ป่ะเออเราทำนายถูกเนาะเพราะนั้นสี่มันมนอยู่ตรงนี้นะครับเอ๊ะลัคนากรกฎที่มีอาทิตย์เป็นผู้นำมีเงินเยอะๆเป็นหนึ่งมีหกราชาโชคแต่มีน้ำท่วมอ่าเนาะหรือว่าน้ำท่วมปากยังพูดไม่ได้อ่ะเกตปุ๊บปั๊บทันทีทันใดปัตตานีอ๋อ แปดราหูอยู่สุภะเดินทางบ่อย อืม ศูนย์ห้าสาม มีลาภ มีลาภมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเนาะมีลาภเยอะแยะเลยอ่าเดินทางสามศูนย์เดินทางเป็นว่าเล่นเลยคุณคิดว่าใครเอ่ยอืม ผมก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันแต่ผมมองเฮ้ยไม่ใช่คนนี้ <laughs> หรือว่าเดดพูลละสิไม่ใช่เดดพูลเนาะผมว่าเป็นคนนี้มากกว่า อืม ใครเอ่ย <laughs> ลัคนากรกฎที่ดาวอาทิตย์แบบว่าดูเป็นผู้นำเนาะดาวศุกร์แบบว่ามีเงินเยอะดาวพุธพูดมาไม่ได้ปวดคอ ปวดคอ อืมเส้นเอ็นคอเปื่อยยุ่ยเนาะประมาณนั้นแหละนะครับ อืม นั่นแหละเดี๋ยวไปดูกันเลยละกันลัคนากรกฎเนาะ อ่าอันนี้เป็นการทำรูปภาพตามดวงดาวนะครับผมไม่ได้ทำเนาะ เอ ไอ เป็นคนทำอืมนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าลัคนากรกฎเนาะสิบหกกรกฎาคมจนถึงประมาณสิบเจ็ดสิงหาคมดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรย้ายทับลัคนาของตัวเองเลยเพราะฉะนั้นถือว่าดีสิครับคุณจะได้เป็นผู้นำ คุณเป็นผู้นำที่มีอำนาจ คุณไม่ต้องเข้าคุกอุ๊ยไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่ต้องเข้าคุกอยู่แล้วอ่าเนาะคุณไม่ต้องเข้าคุกอยู่แล้วนะครับคุณมีอาทิตย์เป็นมหาจักรนะครับทับลัคนาคุณเองมีอำนาจบาตรใหญ่คุณใช้อำนาจของดาวอาทิตย์ให้เป็นคุณก็จะมีพลังคุณมีดาวศุกร์เป็นราชาโชคด้วยนะครับคุณมีพุธเป็นเกาะกูดไอ้ไม่ใช่พุธเป็นน้ำท่วมไม่ใช่พุธเป็นการเจรจาการค้าขายไม่ใช่เกาะกูดใดๆทั้งสิ้นนะครับดาวพุธเองเป็นการเจรจาการค้า การค้าขายแต่ว่าดาวพุธก็เป็นเก่าๆ เก่าๆเขาแบบเกาะเก่าๆเกาะปัญญีไหมนะอืมไม่น่าใช่เกาะปัญญีหรอกอืมเนาะหรือจะเป็นทับลานดีอืม ไม่ต้อง save แล้วมั้งอ่าหรือต้อง save ดีอ่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะนั้นพุธ ศุกร์อาทิตย์ถือว่าดีเนาะการงานดีมีความก้าวหน้ามีความเป็นผู้นำอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำสัญญาข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานใหม่ได้เงินเข้ามาเป็นสุขราชาโชคแต่พูดเดิมๆพูดซ้ำๆพูดอะไรขายอะไรขายคนเดิมคนซ้ำนั่นแหละแล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้ตรงนั้นมาเองมีเกณฑ์เป็น มหาอุดหรืออย่างอย่างเป็นเกณฑ์ที่อยู่แค่ในเรือนของปัตตานีคู่ครองและหุ้นส่วนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนเข้ามาช่วยเหลือเนาะ คนอาจจะใช้ศีลธรรม เขาอาจจะใช้ไอเดียสร้างสรรค์เข้ามาช่วยเหลือเพื่อที่ทำให้คุณ ตามนั้นแหละไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องไปติดคุกแทน <laughs> แซวเยอะไม่ได้น้องอืมอ่ะ เกตเนาะ <laughs> มีมีปัตตานีคอยช่วยเหลือหรือคุณเองอาจจะเจอเนื้อคู่ ที่บุญเสมอกันอ่าได้ไหมได้มีพระราชคอยเป็นลาภะลาภผลให้ มีมนุษย์อยู่คือลาภยิ่งใหญ่มีอังคารคือการเดินทางเดินทางเป็นลาภเดินทางเป็นวาเลนอืม เนาะราหูก็เป็นการเดินทางสุภะโอ้ยอยากไปไหว้พระที่ไหน ใช่ป่ะราหูเป็นสุภะการเดินทางวิ่งเข้ามาเกตอยากไปไหว้พระที่ไหนล่ะ หรืออยากไปไหว้บรรพบุรุษเอาเลยอืม แต่ระวังนะ ลัคนากรกฎระวังข้อเดียวเลยกระดูกคอ เนี่ยกระดูกเป็นมรณะอืมเนาะกระดูกเส้นเอ็นเป็นมรณะมันต้องระวังเรื่องของกระดูกและเส้นเอ็นอืมระวังผู้หญิงด้วยเอ๊ะเขาว่ามีข่าวละหย่าร้างอืมเนาะ เสาอยู่ในพอแล้วกันพอแล้วกันพูดไม่เยอะไปกว่านี้พวกคุณถ่ายไม่ออกหรอกใครผมยังถ่ายไม่ออกเลยเสาตกมรณะเนาะเพราะนั้นก็ความอดทนไม่มีระวังเรื่องของกระดูกและเส้นเอ็นตอนนี้เสาอยู่ที่ไหนเสาอยู่ที่สุภะเพราะนั้น ความอดทนความเจริญความมีอารมณ์ปีแตกหรือผู้หญิง มามรณะในสุภะเพราะนั้นก็อาจจะต้องระวังพวกนี้นะครับอะไรที่เป็นเสาความหมายของเสามันมรณะแล้วมันทำให้ไม่ดีต่อความสุขความเจริญของคุณเช่นเสาแปลว่าแม่ ผลลักษณ์กรกฎเสาแปลว่าแม่แม่ป่วย มรณะ ก็ทำให้เรารู้สึกคิดแย่ใช่ไหมรู้สึกแบบอยู่ในภวังค์ของความโศกเศร้า เสาแปลว่าความอดทนอดทนมีผลต่อความสุขความเจริญของคุณ เสาแปลว่ากระดูกและเส้นเอ็น มันมรณะป่วยป่วยมันก็เลยมีผลต่อความสุขของคุณอ่ะเนาะตีความแบบนี้เลยทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเสาอยู่เรือนมรณะยังไงก็เสียผมจะไม่ตีความว่าเสาเป็นโทษทุกข์แล้วอยู่มรณะแล้วจะแปลว่าไม่โทษทุกข์นะ ไม่น่าใช่ อาจจะใช่แต่นิดเดียวเพราะว่าเสาความหมายดีๆเขาเยอะกว่า ไอ้แค่นั้นนะเพราะฉะนั้นเสาแปลว่ากระดูกและเส้นเอ็นแปลว่าแม่แปลว่าความมีรากฐาน นะครับไปตกในเรือนสุภะก็เลยไปขัดขวางในเรื่องของความเจริญของคุณ ราหูตกอยู่ในเรือนสุภะการคิดแหวกแปลกแหกไม่เหมือนใครราหูกำลังทำงานอยู่ที่ปุตตะบริวารก็แปลว่ากำลังคิดแผนชั่วๆอยู่อุ๊ยไม่ใช่ อืม กำลังคิดแผนสายมูอยู่กำลังมีความวุ่นวายกับบริวารเกิดขึ้นอ่ะเนาะไม่ใช่การการคิดทำชั่วอืมเนาะไม่ได้ไปยึดอะไรของใครอ่ะนะครับดาวพฤหัส <laughs> อยู่ในเรือนของลาภะลาภผลคุณจะได้ลาภจากผู้ใหญ่ตอนนี้ลาภของคุณวินาศมิน่าล่ะอืมเนาะ หรือว่าคุณอาจจะได้ลาภจากแดนไกลเออได้ไหมหรือตอนช่วงที่สองคุณจะได้ลาภจาก ลาภเข้าตนุต้องรอวันที่สอง สองวะเนี่ยโอ้ย สองหวยออกไปแล้ว แล้วสองถึงสิบสามอ๋อสองถึงยี่สิบเจ็ดโอเคนะงวดสิบหกสิงหาก็ได้วะอืม เพราะฉะนั้นสองสิงหาชาวกรกฎนะ สองหนึ่งสิงหานี้อาจจะยังไม่ถูกเนาะ รอสิบหกสิงหาเนาะอืมดาวอยู่ตรงนี้ <laughs> เนาะประมาณนี้เราย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้เป็นกระดุมพระก็การเงินอ่าประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพฤหัสในช่วงที่สองเนี่ย เอ่อเป็นตนุทับตัวเราเองผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเราและในช่วงที่สามนั้นก็คือพฤหัส ย้ายเข้ากระดุมพระก็ใช้ความรู้ความสามารถในการเมคมันนี่หรือใช้ศีลธรรมหรือมีคติเอ่อมีสติปัญญาประมาณนี้นะครับถือว่าพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะหนึ่งปีนั้นดีกับเรานะครับแต่ในช่วงนี้อาจจะดูหายหายไปดูแบบว่าไม่เห็นมันส่งผลเลยวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มาช่วงที่สองช่วงสามเป็นต้นไปถือว่าดีนะครับมนุษย์ยูอยู่ในเรือนของลาภะลาภใหญ่หรือไม่มีลาภหรือเจ็ดปีถามว่าไม่มีลาภเลยได้ไหมโอ้ย หวั่นไหวอ่ะอืมหวั่นไหวอ่ะใช่ป่ะมันก็ควรจะมีใช่ป่ะแล้วมนุษย์อยู่ตอนนี้อยู่ไหนอยู่ในระหว่างที่สามทั้งปีเลยผมจะตีความว่าน่าจะมีแล้วมีแล้วทำให้เกิดความสุขความเจริญขึ้นเพราะนั้น มันไม่ไม่ได้แปลว่ามันเป็นลาภะแล้วมันเป็นสุภะจะแปลว่ามี เอ่อ ไข่ไม่อยู่ใช่ป่ะเพราะว่า เขาเป็นลาภะไงแต่ทีนี้เราจะตีความว่าอย่างที่บอกใช่ป่ะว่าถ้าเขาเข้าลาภะก็อาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้ เขาอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้จริงไหมคนลัคนากรกฎแล้วห้าศูนย์อยู่นี่สามอยู่นี่ศูนย์ไว้ทำลายพฤหัสคนแก่สามก็คือการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นศูนย์ห้าสามศูนย์ทำลายห้าและสามหมดในลาภะ แล้วไปตกอยู่ในเรือนของสุภะแปลว่า จะตีความว่าได้ลาภจากความตายแล้วฉันรู้สึกดีใจ บางที ไม่ได้อยู่ในหนังเรื่องสืบสันดานนะจ๊ะอืมเนาะที่แบบว่า พ่อตายแล้วบริษัทแบบได้เจมส์จิวเวลรี่มาอ่าอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะนี่ยังไม่ได้ดูนะ <laughs> ยังไม่ได้ดูนะไอ้สืบสันดานเนี่ยเพราะตอนนี้สืบแต่สันดอนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นดาว <laughs> นะต้องอยู่ช่องนี้ต้องดูทุกอย่างเลยนะอ่าดาว มันก็อยู่อยู่ในเรือนของลาภะแล้วว่าเกิดสุภะเนี่ย เราจะบอกว่า มันเป็นทุกขลาภได้ไหมได้ในเจ็ดปีนี้มันอาจจะต้องมีเนาะ แต่ในช่วงเนี้ยมันไม่มีเพราะว่ามันเป็นลาภะแล้วเข้าสู่ภะ มันไม่ได้ตีความเสียมันไม่ได้ตีความว่าการสูญเสียทำให้ฉันเกิด ความสุขความเจริญอ่ะเพราะฉะนั้น เราจะเลยคิดว่าปีนี้กรกฎไม่สูญเสียนะครับอืมนะครับประมาณนี้เนาะ มันก็อยู่ตรงนี้เพราะนั้นลาภใหญ่ทำให้เกิดความสุขความเจริญลาภจากการที่เราได้ติดต่อต่างประเทศทำให้สุขความสุขความเจริญลาภที่มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือทำให้ความสุขความเจริญขึ้นจะเป็นลาภจากความตายแล้วเราเกิดความสุขความเจริญไหมบางทีเราก็ไม่ตอบเนาะ อ่าแต่คิดว่าดวงดาวคงไม่ได้ทำหน้าที่แบบนั้นคงทำหน้าที่ในการส่งเสริมมากกว่าเนกาทีฟนะครับเพราะนั้นในช่วงเวลานี้เราก็จะเห็นดาวเนี่ยเดินกันแบบนี้นะเพราะนั้นดาวที่เสียนะมันมีแค่ดาวเสาร์ดวงเดียวของคนกรกฎเลยซึ่งตอนเนี้ยมันก็ต้องระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพที่จะมันมีผลกระทบต่อสิ่งที่เราคิดอยู่ประมาณนี้นอกนั้นถือว่าดีหมดนะครับพอเข้าไปช่วงที่สองคือดาวศุกร์ย้ายดาวศุกร์ก็ยังย้ายเข้าอยู่ไปกระเดือนของกระดุมพระการเงินและสิ่งที่ติดตัวมานะครับหนึ่งสี่คือตามสัญญาข้อตกลงแล้วมีเกตอยู่ด้วยมันก็เล็งไปหาเกตมันก็ทำให้เกิดการทำสัญญาข้อตกลงแบบรวดเร็วแล้วมีพฤหัสย้ายเข้ามาทับตรงนี้ใช่ไหมนวางของมันวิ่งเข้ามาในช่วงที่สองไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออมันก็ทำให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเราด้วย เนี่ยถึงบอกว่า ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยกรกฎน่าลุ้นนะครับน่าลุ้นนะแล้วศุกร์เข้ากระดุมพระด้วยแต่ศุกร์มากระดุมพระเจอเจ็ดอยู่มรณะ ไปเหมือนกัน เพราะนั้นทฤษฎีของ ดาวคู่ศัตรูทำให้เกิดการที่เรารู้ว่าเงินเข้ามาแต่มันออกไปความรักอ่ะก็มีบ้างแต่มันก็ออกไปนะครับเพราะนั้นถือว่าได้เข้ามาออกไปก็ใช้ให้มันคุ้มค่าแล้วกัน แล้วก็มาในช่วงที่สามคือเกตเข้าเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนของ อลินะครับอันนี้ช่วงนี้ก็ต้องระวัง อะไรอะไรเปิดปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเอ้าเปิดปุ๊บทะเลาะปั๊บเงี้ยเนาะเกิดเกตปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแต่เขาบอกเกตอยู่ในเรือนอลิเนี่ย เอ่ออาจจะแบบว่ามีศัตรูนะแต่ศัตรูทำอะไรเราไม่ได้อ่านั่นคือตามตำรานะ <laughs> ตามตำราเนาะเกตอยู่ในเรือนของอริแปลว่ามีศัตรูแต่ศัตรูทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ไม่รู้จริงว่านะ แล้วเกตโยกเข้าไปหาเสามรณะอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดการเจ็บปวดเนาะสูญเสียเงินอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันโยกกลับไปเกตดันไปตกอยู่ในเรือนของอริไงอริที่เกิดปุ๊บว่าถึงทันใดมีผลต่อกระดูกเนาะแล้วทำให้ฉันสูญเสียเงินแปลว่าอะไรห้ามล้ม แปลว่าห้ามล้มเท่านั้นแหละนะครับห้ามล้มห้ามแบบว่า เออ ประมาณเนี้ยนะครับเพราะมันจะอาจจะเกิดศัตรูทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะถ้าศัตรูเป็น มองไม่เห็นอ่ะอืมคือความประมาทของเราอะไรประมาณเนี้ยนะเพราะนั้นก็ต้องระวังการลื่นล้มนะครับการลื่นล้ม เนาะแล้วก็เกตอยู่ในเรือนของ อริมีอุปสรรคศัตรูใช่ป่ะ ก็ ต้องระวังในเรื่องของความที่แบบอารมณ์ปรวนแปรปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นอันเนี้ยก็คือสิ่งที่จะบอกว่าในเดือนเนี้ยถือว่าดาวย้ายเข้ามาดี ดาวย้ายเข้ามาดีในช่วงแรกอาทิตย์ดีศุกร์ดีพุธดีช่วงที่สองดาวศุกร์ก็ยังดีต่อเนื่องพอมาช่วงที่สามแล้วอาเกตเนี่ยเข้ามาทำให้เราต้องระวังละว่ามันมาเข้าอริทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรบางทีไม่จำเป็นต้องพูดทั้งหมดไม่จำเป็นต้องพูดสิ่งที่คิดใช่ป่ะไม่จำเป็นต้องทำอะไร ที่แบบมันทำให้เกิดความเป็นอุปสรรคทำให้เกิดความเป็นศัตรูได้นะครับเพราะนั้น ก็ต้องระวังไว้ถือว่าดาวทั้งหมดมีช่วงสุดท้ายเนี่ยที่ดาวเกตย้ายมาเป็นมหาอุดแล้วสองเดือนด้วยสิบสามสิงหาจนถึงประมาณเก้าตุลามหาอุดก็แปลว่าการเป็นผู้นำ เรียนน้อยแต่เป็นผู้นำแต่ตอนนี้เรียนน้อยแต่เขาเฉดหัวออกไปเธอไปดูสืบสัญญาณอย่าง <laughs> เธอไปดูสืบสันดานก่อน เนาะแล้วค่อยมาคุยกันเออเพราะว่า คนใช้ของบ้านเทว สถิตไพศาล จะต้องเป็นคนดี จะต้องมีคนที่มีการศึกษาและบริสุทธิ์จะต้องทนความเครียดได้ไหน กิฟซี่ใช่ป่ะกิตตี้ <laughs> นั่งดูที่เขาไอ้นั่นก็มันดีเนาะที่เขาแบบ ออดิชั่นกัน <laughs> คิตตี้ในคิตตี้ลอง ดูซิว่าเธออดทนได้เท่าไหร่คิตตี้ก็เลยแบบว่าตีลังกาม้วนหลังสามตลบแล้วคำว่าซอเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> อ่ะสนุกดียังไม่ได้ดูนะครับดูแต่ตัวอย่างก็ขอให้กรกรกฎโชคดีแล้วก็ระวังเกตเอาไว้แล้วกันสวัสดีครับ